สวัสดีปีใหม่ทุกคน <laughs> เบิ่งพี่น้องพาเบิ่งบรรยากาศ ข้างทาง รถนี่ ลักษณะการอยู่ของคนไทยนะครับ ระหว่างทางนี่คือน่าจะเป็นป่ามะเขือ สวัสดีปีใหม่ทุกคน <laughs> มื้อนี้ไปหาซื้อแนวกินนะครับ ถ่าเขาเจ้าอยู่ไป3คนนะครับวันนี้ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปครับพี่น้อง <laughs> กำลังสิออกนอกหมู่บ้านแล้ว
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah.
เอาพี่น้องฮอดแล้วบริเวณนี้ อันนี้ก็คือป่ามะเขือนะครับ ผมก็เคยเห็นมาแล้วล่ะในค่ำแบบนี้ฮ้อนอีหลีครับ <laughs> ยามฮ้อนเนี่ยแบบโอ้ยโคตรฮ้อนเนี่ยฮ้อนจนสิตายเนาะ <laughs> แม่งป่ามะเขือนี่สุดยอดเลย ในค่ำพวกนี้แหละครับ <coughs> ผู้ใดมาอิสราเอลก็เตรียมใจไว้เลยนะ ภาคใต้ ส่วนหลายงานในค่ำนะครับก็จะเอิ้น ค่ำป่ามะเขือ สุดยอด ร้อนร้อนแล้วก็ฝุ่นนะครับ เอาแล้วพี่น้อง มาทางแยกก็ได้บัดนี้ พูด <laughs> หมู่เจ้าอยู่ไกลพุ่นนะ <laughs> ล่วงหน้ามาก่อนที่นี่ ล่วงหน้ามาก่อนหมู่เจ้า ออกซ้ายจะไปมิตรคิมนะพี่น้อง ออกซ้ายแล้วออกขวาฮอดมิตรคิมเลย แต่ว่าผมสิไปทางลัดพี่น้อง ออกมาขวามือทีละ ทางลัด ไปช็อปโทนี่นะครับ หรือว่าช็อปน้องกิฟไปแล้วครับ ผู้ใดอยู่โซนภาคใต้แถวมิตรคิมสิรู้นะครับ ช็อปน้องกิฟ
It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise. I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth.
เจ้าอยู่ไกล หมด
Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.
จานยางหัวได้ปะ <laughs> เข้าสู่พื้นที่อันตรายครับ <laughs> อยู่เอาเด้อ พื้นที่ยางแตก <laughs> แจ๋วเลยฮะ เฮ้ ขากลับจังเบิ่งเฮา โอ้ โอ้ยทางวิบากเนาะออฟโรด ฮะ เสียมแล้วมันโดนแล้วเนาะ ผมข่อยนี่เหมือนจะขีดอยู่
โอ้ยบท3ขีดแล้วขนาดมาเต็มในวัน แบตขวดนึงก็2,000กว่าบาทซื้อคันใหม่ได้เลยแล้วซื้อแบต
ถ้าข่อย ทิ้งซาดไว้โดน สมมุติสิมาว่าเราก็ซาดให้มันเต็มข้ามคืนนี่ถ้าเนี่ยเหมือนจะขีดอยู่ที่ยังข่อย7 โลเลย
เป็นยังไงวะ
ฮะ
แบตวะ
ของเจ้าแบตมันเสื่อมแล้วมันโดนแล้ว
2,000ก็ได้แบบซื้อข้างในวะดิ
ซื้อคันใหม่โลด2,000
ปาดเสียสองตัวติเนี่ย
ฮะ
โอ้เดี๋ยว
จะขายคันนี้แล้วเนาะ
ไปจะเอา
ไม่ใช่ละอันนี้คันหนึ่งเราก็เอาเลย ลองถามเราเบิ้งเราอยากได้อยู่ดิ
พันหนึ่งซื้อได้หรอ
เออ1,100เจ้าก็ซื้อไม่
ขายใช้ได้1,100นู่นนี่
แม่น
ต่อใหญ่
โอ้ยคุ้มเลยเอา1,100 <laughs> พี่น้อง ทางลัดป่าลัดดงมาพี่ที่บัดนี้ โอ้ป่าผักคืองามแท้ปะ <laughs> โอ้ป่าผักงามไปมื้อนี้ อาถานนี่นี่ เอาเกียร์3ก่อน สุดยอดเลยป่าผักมื้อนี้ รถนี่ ลักษณะการอยู่ของคนไทยนะครับ ระหว่างทางนี่คือน่าจะเป็นป่ามะเขือนะครับ ตรงนี้ แคมป์นี้มีรถปิกอัพหลายว่ะ นี่ครับ คนงานอยู่สิเป็นจังซี่แหละครับ อันนี้น่าจะอีกแคมป์หนึ่งนะทางหน้านี่ คนละแคมป์ ก็สิมีบังเกอร์มีที่พักคนไทยมี โรงเก็บ ลักษณะนี้แหละครับอันนี้คือนอกโมชาบเด้ครับนี่ เขาเจ้าเอิ้นนอกโมชาบสิอันตรายนะครับ พวกระบบป้องกันมันอาจจะบ่ทำงานก็ได้นะครับยามเขายิงระเบิดมา อันนี้จะเป็นป่ามะม่วงครับ ป่ามะม่วงนะครับ พาขี่รถเลาะแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ ป่ามะม่วงอันนี้ป่าหยังบ่นี่ <laughs> มารอบใดก็เห็นแต่เป็นจังซี่ไปจักเขาขายอีหยังที่ล่ะ บ่ได้จอดเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย อีกคนหนึ่งท่านมาอยู่ข้างหลังคุณ นี่ครับ อันนี้สิพิเศษกว่าหมู่ที่พิเศษที่ปลาม่วงปลานี่ เฮ็ดหุ่มให้มันพร้อม หมดยามบักม่วงแล้วบ่ได้เป็นไม้แล้ว ต้นไม้ระหว่างทาง ป่ามะม่วงแล้วแถวนี้ป่ามะม่วงหลายไป อันนี้ป่าหยังวะเนี่ย <laughs> ป่าหญ้า อันนั้นก็คือ หมากสติมนะครับ หมากสติม ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ 8.7 กิโลแล้ว 10 กิโลจะถึงนะครับ หมากสติม จัดเต็มจัดเต็ม ไปครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่มีอิหยังมากมายครับ จัดเต็มให้เราครับพี่น้อง <coughs> จัดเต็มนะครับ